เอาไปเบิ่งพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นค่ะคุณผู้ชมตอนนี้จัดให้เป็นการเปิดตลาดพาณิชย์ลดราคาซอยประชาชนค่ะเปิดแผงให้เกษตรกรและพ่อค้าแม่ค้าที่เดือดร้อนไปขายของโดยบ่คิดค่าเช่านะคะประชาชนค่ะก็ตอบรับเพราะว่าได้ซื้อสินค้าราคาถูกค่ะ
ครับ
ที่บริเวณหน้าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นค่ะนี่บรรยากาศของพี่น้องประชาชน
อื
ออกไปเลือกซื้อสินค้ากันอย่างคึกคักไปซื้ออีหยังแน่นะคะมีกล้วยน้ำว้านะคะหวีละสิบบาทเองคุณทอมมี่
ม ครับ โอ้คือหลายอย่างแท้ครับ โอ้
มีมะนาวกิโลกรัมละสิบห้าบาทอันนี้
ย บักทุเรียนมีบ่ครับ
มังคุดค่ะอันนี้เป็นมังคุดก่อนนี่กิโลละสามสิบห้าบาทเท่านั้นทุเรียนหมอนทองกิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทบ่แพงเลยนะคะ
นี่ ๆ ๆ เอา อ๋อทุเรียนก็มีตั่วหนิครับ
เพิ่นเอาไปขายหลากหลายอย่างค่ะน้ำปลากับมีน้ำมันพืชเยอะแยะนะคะน้ำมันพืชหกสิบแปดบาทอุ้ยไปตอนนี้ท่านบ่นี่
อืม มัน มันหมดแล้วติยังบ่ล่ะ
เนาะ <laughs> ปลานิ่นสดกับมีนะคะกิโลกรัมละหกสิบถึงเจ็ดสิบบาทนี่เนื้อหมูกับมีคือกันเป็นตลาดพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชน
อืม ครับ อื
หรือว่าม็อกขายถูกแม่นบ่นี่
ม ครับ
นะคะเพิ่นจัดมาเป็นครั้งที่ยี่สิบแล้วจัดทุกมื้อวันศุกร์คือมื้อวันศุกร์แบบนี้ล่ะวันแห่งความสุขเนาะไข่ไก่เบอร์สอง
อ๋อ
หนึ่งร้อยบาทเริ่มขายตั้งแต่เวลาเก้าโมงเช้าเป็นต้นไปค่ะ
อืม เป็นตาสนใจแท้ครับ นอกจากนี้ครับ นายชาญยุทธ วันดี พาณิชย์จังหวัดขอนแก่นได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ได้เริ่มจัดงานมาตั้งแต่ต้นปีแล้วครับ ตั้งแต่ที่มีข้าวของราคาสูงขึ้น เพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก็เลยมีการจัดงานแบบนี้ขึ้นมาคุณนิชา เป็นการลดราคาสินค้าที่มีอยู่ตามในภาพนี่ล่ะ
อืม
ผลหมากรากไม้
ค่ะ
เป็นเครื่องอุปโภคบริโภค ข้าวสารอาหารแห้ง น้ำปลานี่ บักอิหยัง บักลำไย ไปอุดหนุนกันได้ครับ ราคาก็จับต้องกันได้ง่ายขึ้น บักนัดก็มีเดะ ได้ยินว่ามีสับปะรดหรือว่าบักนัดสายพันธุ์ปัตตานีเวียพู้นเดะครับโอ้
อืม
ผมเคยได้ยินแต่ชื่อนี่ล่ะ
ปัตตาเวียสะดอกปะ <laughs> บ่แม่น
เออปัตตาเวีย เออ จั่งซั้นแหล้ว อิหยังนั่น ปะ หัวขวัญผมหลายต่อ
บ่แม่น
ผมย้านบ่คัก
มันแซ่บ
เออ ติ
สายพันธุ์นี้อยากให้คุณทอมมี่ได้ซิมนะคะ
สายพันธุ์หยังเกาะ
สายพันธุ์ปัตตาเวียเออแต่ว่ามาจากจังหวัดหนองคายเอาก็น่ารักดีเด้อค่ะตอนนี้ล้นตลาดเพิ่นว่าอยู่สวนนี่ขายแค่กิโลกรัมละสองถึงสามบาท
เออ ผมว่าจั่งใดเกาะว่างหั้นน่ะ <chuckles> โอ้ โอ้ โอ
อื้
ครับ
มเพิ่นนี่เพิ่นเอามาเบิดคันรถเลยเดี๋ยวจะพาไปซื้อ
นี่ สายพันธุ์ปัตตาเวียซั้นดอก เจ้าว่าหยังว่างหั้นเนี่ย
ค่ะ <laughs> ปัตตานีเวียติ
<chuckles> ปัตตานีเวียติ สายพันธุ์ปัตตาเวียซั้นดอกครับ เอาไปฟังเสียงท่านพาณิชย์จังหวัดขอนแก่นครับ
ค่ะ
ว่ายังไงก็ตามเนี่ยทางเราเองก็คิดถึงพี่น้องประชาชนนะที่จะลดค่าครองชีพนะฮะ ก็เลยเริ่มที่จะจัดงานพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนนะครับก็คือ เราก็จัดมาวันนี้ก็เป็นเป็นครั้งที่ยี่สิบแล้วนะครับเป็นการจัดงานทุกวันศุกร์นะครับหรือว่า เอ็ม โอซีขายถูกหรือว่าพาณิชย์ขายถูกนะครับ
หัวหน้า
สำหรับสินค้าเกษตรนะฮะเราก็จะ เรียกว่าเราประสานแทบจะทุกจังหวัดที่มีปัญหาด้านราคาสินค้านะครับพวกผลไม้พวกทุเรียนมังคุด สับปะรดนะช่วงนี้ก็จะเป็นสับปะรดออกสู่ตลาดมากเราก็ได้สับปะรดจาก จังหวัดหนองคายมาร่วมนะฮะมากระจายแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นสับปะรดจากจังหวัดเชียงรายสับปะรดภูแลนะครับ ส่วนเรื่องของเนื้อหมูเนื้อไก่นะแต่ที่ทราบว่าก็อาจจะมีการปรับราคาขึ้นมานะฮะแต่ว่า ก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจแล้วก็คือเราก็ได้ประสานทางเครือข่ายนะ
ค่ะ
ไปซื้อไสเกาะ
เอาซื้ออยู่นี่เด้พาณิชย์จังหวัดนะคะจัดทุกมื้อวันศุกร์เก้าโมงเป็นต้นไป
พาณิชย์จังหวัด ทุกวันศุกร์เด้ ผมสิจอบไว้ศุกร์หน้าผมสิไปซื้อใหม่นะครับไปเบิ่งเด้อ
ซื้อหยังเจ้าอยากได้หยังมาหั่น
เอาบักนัดนี่แหละเออบัก <laughs> บักนัดปัตตาเวีย
<laughs> สับปะรดเออ
สับปะรดปัตตาเวียนี่ล่ะเอาช่วงนี้
เออเออเออ